เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว เด็กๆอย่างพวกเราก็เรียนรู้ได้ ลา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  กลับมาจากโรงเรียนแล้วหิวจังเลยค่ะ เอ๊ะวันนี้คุณแม่เตรียมอะไรไว้ให้กุ๋งกิ๋งกินบ้างนะ อุ๊ย คุณแม่เขียนว่า แม่ออกไปตลาดกับน้องต้นกล้า ถ้ากุ๋งกิ๋งหิว มีน้ำส้มกับเค้กอยู่ในตู้เย็นนะลูก รักนะจ๊ะ จากแม่ <laughs> คุณแม่ของกุ๋งกิ๋งน่ารักจริงๆเลยค่ะ กลัวว่ากุ๋งกิ๋งหิวเลยเตรียมน้ำกับขนมไว้ให้ด้วย <laughs> เอ๊ะ ว่าแต่คุณแม่ติดกระดาษใบนี้กับตู้เย็นได้ยังไงนะ กุ๋งกิ๋งอยากรู้จังเลย อ๋อ นี่ไงคะเพื่อนๆ มันมีแม่เหล็กอยู่นี่เอง กระดาษถึงติดอยู่บนตู้เย็นได้ <laughs> เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมแม่เหล็กถึงดูดของบางอย่างได้ แต่ดูดของบางอย่างไม่ได้ วันนี้มาทดลองกันดีกว่าค่ะ ว่าของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดได้ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ของกุ๋งกิ๋งค่ะ โจทย์วันนี้คือ เราจะเอาแม่เหล็กมาทดลองดูด ดูว่าของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดได้ และของชิ้นไหนที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ อุปกรณ์ในการทดลองอย่างแรกต้องมีก็คือ แม่เหล็กค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็เตรียมของที่อยากจะทดลอง วันนี้กุ๋งกิ๋งเตรียมคลิปหนีบกระดาษ ดินสอ กรรไกร ไม้แขวนเสื้อ กิ๊บติดผม แล้วก็กระดาษสีขาวมาค่ะ เริ่มต้นจากอะไรดีนะ นี่เลย กระดาษสีขาว ดูซิว่าแม่เหล็กจะดูดไหมนะ 1 2 3 เอ้า ไม่ดูดนี่นะ งั้นลองกรรไกรบ้างดีกว่า กุ๋งกิ๋งว่าต้องดูดแน่ๆเลย <laughs> เพื่อนๆว่าแม่เหล็กจะดูดกรรไกรไหมคะ มาลองดูกันนะ 1 2 3 เย้ ว้าว ดูดจริงๆด้วย กุ๋งกิ๋งทายถูกค่ะ คราวนี้ลองคลิปหนีบกระดาษบ้างดีกว่า เพื่อนๆลองทายดูนะ ว่าแม่เหล็กจะดูดไหม ไหนดูสิ ว่าใครทายถูกบ้าง 1 2 3เฮ้ย ดูดค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ติดแน่นเลย <laughs> ฮ่า งั้นเรามาลองเลือกกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ว่าของที่เหลือ ดินสอ ไม้แขวนเสื้อ กิ๊บติดผม จะมีอะไรที่แม่เหล็กดูดบ้างนะ เรามาทดลองต่อกันค่ะ จับตาดูดีๆนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมแม่เหล็กจึงดูดของบางสิ่งได้ แต่ดูดของอีกสิ่งไม่ได้ เพราะในแม่เหล็กจะมีสารที่เรียกว่า สารแม่เหล็ก หรือ magnetic substance ที่ทำให้แม่เหล็กสามารถดูดสิ่งของต่างๆรอบตัวได้ ซึ่งแม่เหล็กจะดูดของที่มีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบเช่นเดียวกัน หรือง่ายๆก็คือ แม่เหล็กจะดูดสิ่งของที่เป็นเหล็ก หรือโลหะ แต่จะไม่ดูดสิ่งของที่เป็นไม้ พลาสติก หรือกระดาษนั่นเอง แม่เหล็กมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นอกจากกุ๋งกิ๋งได้เอามาทดลองเพื่อทดสอบสมมุติฐานแล้ว แม่เหล็กยังเอาไปทำเป็นเข็มทิศ ทำกังหันลมผลิตไฟฟ้า ทำแม่เหล็กติดตู้เย็น ทำแม่เหล็กที่ป้องกันประตูกระแทก หรือที่ฝากล่องดินสอ หรือกระเป๋านักเรียนก็ได้ค่ะ การทดลองวิทยาศาสตร์นี้สนุกจังเลย ทำให้กุ๋งกิ๋งได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้กุ๋งกิ๋งพาเพื่อนๆมาทดลองเรื่องสนุกกับแม่เหล็กไปแล้ว ครั้งหน้ามาติดตามการทดลองใหม่ๆได้เลยค่ะ ในรายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง วันพุธหน้า 4 โมงเย็นทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์พบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ